สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมช่วยจดโน้ตบน Windows Phone นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูใน Windows Store จะเห็นว่ามีโปรแกรมช่วยจดโน้ตให้เลือกใช้งานมากมาย แต่ถ้าเป็นการใช้งานแบบ พื้นฐานทั่วๆไป เราสามารถใช้โปรแกรม One Note ทดแทนได้เลยครับ เพราะว่า ฟังก์ชันพื้นฐานของการจดโน้ต ที่เรียกว่า Quick Note เนี่ย เราสามารถใช้โปรแกรม One Note ทดแทนได้ ลองเข้าไปดูกันนะครับ เข้าไปดูที่บันทึกย่อด่วน ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเทมเพลตนะฮะ ให้เราเลือกใช้งาน เข้าไปดูกันนะครับ คร่าวๆ ถ้าเราจะสร้างโน้ตก็แค่กดที่เครื่องหมายบวก ตัวนี้ก็จะเป็นการสร้างโน้ตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามี ความสามารถในการ แนบไฟล์รูปภาพ แล้วก็บันทึกเสียง พวกนี้เป็นพื้นฐานก็สามารถทำได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของ Quick Note ที่เราเคยสร้างไว้ นะฮะ ทดลองแก้ไขดู อย่างผมถ้าเกิดผมจะ สร้าง To Do List เนี่ย สามารถทำได้ด้วยปุ่มเดียวนะครับ รวดเร็วมากๆ เห็นไหมครับ สะดวก รวดเร็วมากๆ หรือจะเป็นสร้างรายการขึ้นมาใหม่ก็ได้ เพิ่มเป็นตัวเลข รายการตัวเลขนะฮะ คร่าวๆ ผมจะลองแนบไฟล์รูปภาพเข้าไปนะครับ โอเคครับ ตัว One Note จะซิงก์กับ SkyDrive อัตโนมัตินะครับ ทำให้สะดวกในการแก้ไข ผ่านทั้งผ่าน PC หรือว่าจะเป็น device อื่นๆนะฮะที่รองรับ แล้วก็สามารถที่จะปักหมุดไว้ ที่หน้าจอได้นะก็จะเห็น ตามภาพ โอเคครับ สรุปว่าโปรแกรม One Note เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้งานในการจด Quick Note นะครับ โน้ตสั้นๆของเราเนี่ย โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมอื่นมาใช้งานก็ถือว่าทำงาน ตอบโจทย์ของเราได้เพียงอย่างเพียงพอนะครับ จริงๆแล้วตัวโปรแกรม One Note เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของMicrosoft Office แต่ว่า ทาง Microsoft ได้แยกออกมานะฮะ ก็คือจะไม่ไปรวม อยู่ในส่วนของ Office Hub นะฮะ ตามรูปเพื่อว่าให้เราเรียกใช้งานได้สะดวก รวดเร็วขึ้น ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ